รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กว่าจะรู้ตัวก็อยู่บนยอดพีระมิด แอบจิกหอไอเฟลมาใส่กระเป๋า ทะเลทรายร้อนไปไหมให้มีขั้วโลกเสิร์ฟน้ำบรรเทาคนมันจะชิลเอา กระเป๋าใบเดียวก็พอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Chill Out Travel โน้ตบันทึกท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้จอยก็ไม่ได้รีบร้อนไปไหนค่ะ ก็เลยมาตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ก่อนค่ะแหมเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้ไว้บ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของการตรวจสภาพเครื่องยนต์เนี่ยควรที่จะตรวจทุกๆหกเดือนค่ะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยังลดเกี่ยวกับเรื่องของเขม่าวควันดำด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งก็น่าจะตรวจดูด้วยละค่ะ วันนี้มีสองจุดสำคัญหลักๆค่ะ ที่เราต้องเช็คก่อนที่จะออกเดินทางค่ะ คือยางรถยนต์และลมยาง ควรตรวจเช็คลมยางและก็เติมลมยางให้ถูกต้องตามอัตราที่กำหนด หรือตามคำแนะนำในหนังสือคู่มือของรถยนต์เป็นประจำค่ะ ในกรณีของยางใหม่ให้เพิ่มความถี่ในการตรวจเช็คลมยางให้มากกว่าปกติค่ะ ในช่วง สามพัน กิโลเมตรแรก เพราะว่าโครงสร้างยางในช่วงนี้จะมีการขยายตัว ทำให้ความดันลมยางลดลงจากปกติได้ ห้ามปล่อยลมยางออกเมื่อความดันลมยางสูงขึ้นขณะกำลังใช้งาน เพราะความร้อนที่เกิดขึ้นขณะใช้งาน เป็นตัวทำให้ความดันลมภายในยางสูงขึ้น เมื่อยางเย็นตัวลง ความดันลมยางก็จะกลับสู่สภาวะปกติ สำหรับยางอะไหล่ให้ตรวจเช็คลมยางให้ถูกต้องทุกๆเดือน หากขับรถที่ความเร็วสูงควรเติมลมมากกว่าปกติ สามถึงห้า ปอนด์ จะช่วยลดการบิดตัวของโครงยาง ทำให้เกิดความร้อนน้อยลง หรืออาจจะใช้การสังเกตจากที่ใช้งานทุกวัน และความชอบของผู้ขับรถเป็นเกณฑ์ โดยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยของความดันลมยางของรถเก๋งจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ส่วนรถกระบะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้วค่ะ จุดที่สองคือระดับของเหลวต่างๆในรถยนต์จำพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ น้ำฉีดกระจก น้ำกลั่นแบตเตอรี่ ระดับน้ำในหม้อน้ำ สามารถที่จะตรวจได้บ่อยๆค่ะ หรือหากไม่มีเวลาก็เช็คอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ตรวจสอบระดับของน้ำหรือน้ำมันให้อยู่ระหว่างขีด มิล โดยเติมให้ใกล้เคียงมาด้านแม็กถือว่าปกติ หากละเลยอาจเกิดปัญหาดังนี้ได้ค่ะ ระดับน้ำมันเครื่อง หากลดลง เครื่องอาจหลวมหรือน้ำมันรั่ว ระดับหม้อน้ำ ถ้าแห้งหรือมีการรั่ว เครื่องยนต์จะร้อนหรือว่าอาจพังได้ค่ะ ระดับน้ำมันเบรก ถ้าพองลงไปแสดงถึงความหนาของผ้าเบรกที่สึกไป ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่ ถ้าน้ำแห้ง แบตเตอรี่ไม่ทำงาน จะสตาร์ทรถไม่ติด การตรวจสอบหัวเทียนช่วยให้การสตาร์ทรถดีขึ้น เมื่อใช้งานนานๆ หัวเทียนจะสึกหรอ ควรที่จะปรับระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียน หรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยค่ะ และควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปี หรือทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร หัวเทียนบอดหรือว่าเสื่อม หากยังคงใช้นาน สิบ วัน จะสิ้นเปลืองน้ำมัน สองร้อย ซีซี คิดเป็นเงิน สาม บาทค่ะ น้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันหมดอายุ สิ้นเปลืองน้ำมัน เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพถูกต้องและเหมาะสมกับเครื่องยนต์ จะช่วยลดแรงเสียดทานภายในเครื่องยนต์ให้ดีขึ้น ช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองทุก ห้าพัน กิโลเมตรสำหรับรถในเมือง และทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรสำหรับรถต่างจังหวัด หรือเปลี่ยนตามกำหนดของผู้ผลิต ผ้าเบรกเสื่อม สิ้นเปลืองน้ำมัน สังเกตจากเสียงในขณะเบรก หรือการที่เบรกไม่อยู่ระยะปกติ หรือดูจากไฟเตือนบนหน้าปัด ก็ให้รีบเปลี่ยนทันทีนะคะ หากปล่อยให้เสียดสีนานๆ จะเกิดความร้อนสูง มีผลให้คุณภาพของน้ำมันเบรกเสื่อมคุณภาพ และทำให้อุปกรณ์ในระบบเบรกสึกหรอเร็วด้วยค่ะ หากผ้าเบรกเสื่อมเสียดสีจานล้ออยู่เสมอ เบรกติดหรือตั้งระยะไม่ถูกทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันวันละ สี่ร้อย ซีซีค่ะ หากทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาต้องแก้ไข ก็พร้อมที่จะลุยทริปนี้อย่างปลอดภัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ ร่วมสนุกกับทางรายการ โดยการส่งข้อความวิธีการประหยัดน้ำมัน เข้ามาที่แฟนเพจของรายการค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพจ ทราเวลโน้ต ข้อความไหนส่งมาได้ประหยัดโดนใจที่สุด สองท่าน รับไปเลยค่ะ จี พี เอส ติดรถยนต์ มูลค่า สองพัน บาท ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่แฟนเพจรายการ Travel Note นะคะ
เป๋าใบเดียวก็พอ